สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง CHAOS Station กันอีกแล้วนะครับ ก็มาพบกับช่วงนั่งเหลานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นเด็กซิ่วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Q and A นะครับว่า สิบ คำถามที่เด็กซิ่วมักจะเจอนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ
นั่งเหลา
ผมคิดว่านะครับเราต้องสำรวจความรู้สึกตัวเองก่อนครับว่าที่ที่เราอยู่มันไม่ใช่เพราะอะไรครับ อย่างเช่น อาจจะไม่มีความสุขในการเรียน มองไม่เห็นว่าอนาคตจะไปทำอะไรในขณะนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นบทเรียนที่มันยากเกินไป เราพยายามอ่านหนังสือ พยายามติวขนาดไหน มันก็ไม่เข้าใจสักทีเกรดก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แต่มันก็มีอีกหลายเหตุผลนะครับ ที่คนเราอยากซิ่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนผมก็คิดว่าการซิ่วมันเป็นสิ่งไม่ผิดครับ ดีกว่าเราทนเรียนสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วก็ไม่มีความสุข มันจะบั่นทอนจิตใจเราไปเปล่าๆนะครับ อย่างผมนะครับ ผมเลือกปรึกษาเพื่อนก่อนครับ แต่ว่าสุดท้ายนี้เราก็ยังต้องปรึกษากับครอบครัวอยู่ครับ ว่าครอบครัวพร้อมที่จะให้เราซิ่วไหม เพราะว่าการซิ่วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันครับ สำหรับเด็กซิ่วบางคนที่ตัดสินใจว่าอยากซิ่ว แต่ว่ายังหาคณะที่ตัวเองจะซิ่วไปเรียนไม่ได้นะครับผมว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องอย่ากดดันตัวเองครับ เพราะยิ่งกดดันตัวเอง มันก็ยิ่งทำให้เราเครียดครับ แล้วก็จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดด้วยครับ เราควรหาสิ่งที่ชอบรอบๆตัวเรามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ว่าเราอยากเรียนอะไร เราอยากทำอะไร หรือว่าเราจะลองศึกษาว่าถ้าเราเข้าคณะนี้มันจะเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วเราจะเรียนไหวไหม แล้วเราจะชอบไหมก็ได้นะครับ สำหรับตัวผมนะครับ แนวทางการเลือกมหาลัยนะครับ ตัวผมนะครับจะเลือกมหาลัยจากครอบครัวครับ เพราะว่าผมจะดูก่อนว่ามหาลัยไหน ครอบครัวเราสามารถจ่ายค่าเทอมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกเข้ามอดังๆ หรือว่าเอกชนมันก็จะตามมาด้วยค่าเทอมที่สูงเช่นกันนะครับ และอีกอย่างคือเราต้องประเมินตัวเองว่าเราสามารถเข้ามหาลัยไหนได้บ้างนะครับ ซิ่วอยู่บ้านหรือซิ่วไปเรียนไปดี ก็มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่นะครับ ทั้งสองแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราซิ่วอยู่บ้านเราจะได้อ่านหนังสือ แต่มันอาจจะเป็นการกดดันตัวเองเกินไป ส่วนถ้าซิ่วไปเรียนไปก็เหมือนแบบจับปลาสองมือครับ มันอาจจะแบบหลุดมือทั้งสองอย่างก็ได้ แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ซิ่วอยู่บ้านแล้วสอบติดกับซิ่วไปเรียนไปแล้วสอบติดอย่างผมนะครับผมเลือกที่จะซิ่วไปเรียนไป เพราะว่าครอบครัวกลัวว่าผมสอบไม่ติด ผมจะได้มีที่เรียนเก่าอยู่แน่ๆ แต่มันมีอีกวิธีครับ คือเราเรียนเทอมหนึ่งไปก่อน แล้วเทอมสองอ่ะ เรา drop ไว้เพื่อเอาเวลาไปอ่านหนังสือ หรือว่าครอบครัวใครมีปัญหาด้านเงินก็สามารถทำงานพิเศษช่วยครอบครัวได้
นั่งเหลา
ได้ครับ เพราะว่าผมก็เข้ามาจากรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีดูอยู่ครับ คือแต่ละเว็บที่เปิดรับสมัครสอบนะครับ ไปดูตรงช่องคุณสมบัตินะครับ ถ้ามันเขียนว่าเป็นผู้กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ถ้าอย่างนั้นนะครับ เด็กซิ่วจะซิ่วได้ครับ แต่ถ้ามันเขียนแค่ว่าเป็นผู้กำลังศึกษาระดับมัธยมตอนปลาย อย่างนั้นซิ่วไปมอนั้นไม่ได้นะครับ ครับผม คะแนนแกดแพดนะครับ มีอายุในการใช้ได้ประมาณ สอง ปีครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมอด้วยครับ บางมออาจจะต้องสอบแกดแพดใหม่ก็ได้ครับ ส่วน เก้า วิชาสามัญนะครับ ต้องสอบใหม่ปีต่อปีครับ ทำได้ครับ ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยเดิม ก็อาจจะโอนได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าโอนหน่วยกิตข้ามมหาลัยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่ารายวิชารายวิชานั้นน่ะตรงกันขนาดไหน แล้วกำหนดเกรดขนาดไหนถึงจะสามารถโอนได้ครับ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละที่จริงๆครับ ลองเข้าไปศึกษาในเว็บของมหาลัยที่จะซิ่วได้นะครับ ข้อดีของการเทียบโอนนะครับ เราจะไม่ต้องมานั่งเรียนวิชาที่เราเคยเรียนแล้ว มันจะทำให้เราลดตัวเรียนลงไป แล้วก็เรียนน้อยลงด้วยครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ลมปากของใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่ควรเก็บเอามาใส่ใจครับ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ แต่ว่าตั้งแต่ผมซิ่วมาผมก็ไม่เคยเจอใครมาดูถูกหรือใครมาว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะซิ่วนะครับ แน่นอนว่าหาได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันอยู่ที่การวางตัวของเรานะครับ สมมุติถ้าเราวางตัวว่าเรามาเป็นพี่เราจะเป็นพี่ของพวกคนในห้อง เขาก็จะปฏิบัติเราเป็นพี่ไง แต่ถ้าเรามาเป็นเพื่อนนะทุกคนในห้องมันก็จะปฏิบัติเรามาเป็นเพื่อนเว้ย ต่อไปก็จะเป็นคลิปตัวอย่างของเพื่อนๆผมนะครับ ว่ารู้สึกไงที่มีเพื่อนเป็นเด็กซิ่วอย่างผมนะครับ จะเป็นไงไปดูนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดคุยกับบรรยากาศยามเย็นนี้เนาะถ้าถามถึงเรื่องการมีเพื่อนเป็นเด็กซิ่วผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่เนาะเพราะว่าแบบเขาอายุเยอะกว่าเราแล้วเขาก็มีประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่าเราเวลาเรามีปัญหาอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถไปถามเขาได้อย่างเช่นแบบด้านการเรียนหรือไม่ก็ด้านความรักเนาะอืมเผื่อใครแบบ เอ๊ะจีบใครไม่ได้สักทีอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถไปถามเขาได้อืมส่วนถ้าเป็นเรื่องแพทเนอะแพทเป็นคนที่แบบเออน่ารัก friendly เราก็แบบไม่กัดด้วยนอกจากว่าเราจะไปกัดเขาก่อนเนาะ <laughs> ก็สรุปโดยรวมนะครับการมีเพื่อนเป็นเด็กซิ่วเป็นเรื่องที่ไม่แย่ครับเป็นเรื่องที่ดีเนาะ เวลามีปัญหาอะไรเราก็ไปสอบถามก็ได้ ก็แค่นั้นแหละ
ถ้าให้พูดถึงแพทใช่ปะก็คือแพทอะเป็นไม่ใช่เพื่อนคนแรกในมหาลัยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในมหาลัยไปแล้วเออตอนแรกอะที่รู้จักแพทก็คือแพทอะทักมาในไลน์แบบตอนนั้นเหมือนกำลังจะลงทะเบียนเรียนแล้วแพทก็ทักมาแล้วนี่ก็แบบ ใครอะ ถ้าอยู่ๆทักมาในกลุ่มใหญ่ก็ไม่เคยคุยกันอะคืองงมากแบบอะไรอะแต่ก็แบบโอเคตอบอะไรเงี้ยตอบไปตามเรื่องเพราะว่าเออเห็นว่าเรียนห้องเดียวกันใช่ไหมแล้วพอวันเปิดเทอมวันแรกก็เหมือนแบบเออชวนแพทมานั่งเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนแล้วตอนแรกก็ไม่มีใครรู้เลยว่าแพทอะเป็นเด็กซิลเว้ยเพราะแพทก็ดูเหมือนแบบคนปกติทั่วไปเนื้อปะก็เหมือนเด็กทั่วไปอะแต่ว่าวันนั้นอะเหมือนไปกินข้าวด้วยกันที่เซนปิ่มแล้วแพทอะตามไปทีหลังแล้วมาในสภาพแบบถกแขนเสื้อไม่ใส่เนคไทแล้วฉันก็แบบทำไมอะทำไมถึงกะกันนะทำไมกะกันกล้าแบบแต่งตัวผิดระเบียบแต่วันแรกเลยอย่างเงี้ยฉันก็แบบอะไรอะ แต่ก็รู้สึกว่าเออแพทก็เป็นคนตลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันมีคาบอาจารย์ปั๊มอะค่ะคาบเอ่อน่าจะเป็นคาบเขาเรียกว่าคาบหลักนิเทศมั้งถ้าจำไม่ผิดอะลืมละหลักภาพยนตร์ดิเออคาบหลักภาพยนตร์คาบอาจารย์ปั๊มเขาถามเรื่องแบบใครเป็นเด็กซิ่วแล้วอยู่ๆแพทมันก็ยกมือเว้ยแล้ว ฉันซึ่งหันอย่างที่แพทบอกจริงๆคือแบบเนี้ย เฮ้ยอะไรนะนายเป็นเด็กซิ่วเหรอนายเป็นเด็กซิ่วเหรอแพททำไมนะมีบอกล่ะแล้วเราตกใจมากเพราะแบบ แล้วกูพูดกูมึงกับมึงไปแล้วอะ แล้วหลังจากนั้นคือช็อกแล้วก็ไปคุยกับแพทแพทก็บอกว่าเออไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันปกตินี่ก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะคือไม่รู้สึกว่าต้องแบบเป็นพี่เป็นน้องกันอาจจะเพราะแพทเข้ามาในความเป็นเพื่อนก่อนด้วยแล้วก็ไม่ได้วางท่าว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้สึกเก่งแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดไปแล้วแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะพูดถึงแพทก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนอคติกับเด็กซิ่วนะคะเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนๆกันแหละเนาะเข้ามาเรียนพร้อมกัน
เห็นไหมครับทุกคน ถึงผมจะเป็นเด็กซิ่วแต่ผมยังหาเพื่อนได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหาเพื่อนได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
นั่งเหลา
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปเด็กซิ่วของช่อง CHAOS Station ของพวกเรานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ เพื่อนๆ ที่คิดจะซิ่วกันทุกคนนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย